นี่สวัสดีครับ ผมชื่อชิโนครับ ไหน ผมชื่อชิโนครับสวัสดีครับ วันนี้ วันหวยออกใช่ไหมครับ เอาแล้วมาอีกคนหนึ่งแล้ว ชิโนครับ เอามาพี่หมิงมาละ เอา น้องมองตาม สวัสดีครับเช้านี้ เที่ยงแล้วนะครับ นี่ผมชื่อชิโนครับอ่ะดูพี่หมิงไปดูฝั่งนู้นดูพี่หมิงฝั่งไหน สวัสดีครับผมชื่อชิโนครับ ผมได้7 เดือนแล้วครับใช่ไหม7 เดือนกับอีกกี่วันนะ ผมเกิดวันที่28ใช่ไหมครับ8 29 30 31 1โอ้7 เดือนกับอีก4 วันนะครับ7 เดือนอีก4 วันโอเค วันนี้ เป็นวันที่1ใช่ไหม วันที่1นะครับ1 กันยานะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับถูกหวยกันทุกคนนะครับ
มา มา
เหงื่อแตกด้วยกัน เหงื่อแตก
แดดร้อนฝนไม่ตก
นี่คือการกล่อมหลานนะคะโบแมนบายาเต็มเด้อ ยากล่อมหลาน
ไวไวไว
นอนซาลา
ไวไวไว
ลับตายาสีกอม
โอเค
นอนซาลา ลับตายาสีกอม นอนซาลา ลับตายาสีกอม ให้เจ้านอนนอนนอน
นี่คุณหญิงไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ เออไม่ไป
อ๋อพี่หมิงเป็นหวัดค่ะ
ตักข้าวขึ้นหน่อยนะยายแดง
ค่ะ อ๋อนอนซาลา
กอมต่อกอมต่อ
ลับตายาสีกอม นอนซาลา ลับตายาสีกอม
ไม่เขาไม่ได้ร้องแบบนั้น
เอ เอ เอ
ร้องยังไง
ไหนร้องยังไงคะคุณหมิงบอกยาสิ
ชอบ รักอยากรักรักแม่ชิค
อ๋อนอนซาลาลับตาแม่สีกอม นอนซาลา ลับตาแม่สีกอม เอ เอเอ เอ เอ
เนาะอ๋อ
เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เอ
มีค่ะ